สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เช้าวันเสาร์วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้เรามาถึงไลฟ์ครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จาก ข้อมูลใน Diary Good Day วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเกือบตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืน สอง นาทีจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา สี่สิบสอง นาทีค่ะ หน้าจอตรงนี้ดับด้วยค่ะทีมงาน อ่า โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเราเข้าสู่วันที่ดี อาจารย์ก็กลับมาไลฟ์แล้วก็พบกับทุกท่านแล้วนะคะ ดังนั้นใน รอบเดือนตุลาเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีความเปลี่ยนแปลงวันนั้น วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องหัวข้อการไลฟ์เรื่องทฤษฎีเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือว่าที่เขาใช้คำว่า October Theory นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มีกระแสในโลกโซเชียลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้ถือว่ามีโอกาสได้มาพูดคุยกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ อย่างแรกก็คือเดือนตุลาคมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาถึงคำว่าเปลี่ยนแปลงนั้นเราอาจจะมีโอกาสได้พบกับคนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่า เตรียมต้องลาออกจากงาน การโยกย้ายการเปลี่ยนตำแหน่ง เราจะสังเกตเห็นไหมคะว่าอย่างข้าราชการใช่ไหมคะ จะทำงานวันสุดท้ายคือวันที่ สามสิบ กันยายนนั่นเอง ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงที่หลายๆคนได้มีโอกาสพบเจอในช่วงเดือนตุลาคม ก็เราลองมาฟังดูนะคะว่ามันมีความสัมพันธ์กับทฤษฎี October Theory กันหรือไม่อย่างไร แนวคิดของทฤษฎีนี้ค่ะ มันมาจากคน ผู้ที่ใช้ Account TikTok ที่ใช้ Account ว่า Assign Kelly Site นะคะ โดยที่มีเขาให้แนวความคิดว่าอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเราเลื่อนมือถือไปเนี่ยในช่วง รอบความเปลี่ยนแปลง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงเดือนแห่งความเปลี่ยนแปลง มีอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะสร้างความไม่สบายใจให้เรา สร้างความวุ่นวายใจหรือแม้แต่ในเรื่องที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะผ่านมาเรื่องดีหรือเรื่องแย่ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาในช่วงเดือนตุลา ผู้ใช้ Account ท่านนี้ก็เลยมาลองคิดเรื่องทฤษฎีที่เรียกว่า October Theory จริงๆแล้วอาจารย์ทับศัพท์ทับศัพท์ คำที่เขาใช้นะคะจริงๆแล้วการที่เราจะใช้คำว่าทฤษฎีเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันจะต้องแบบมีการตั้งสมมุติฐานทำการทดลองหาข้อมูลทำการวิจัยจนได้ข้อมูลมากเพียงพอจึงจะสามารถเรียกคำคำนั้นว่าทฤษฎีแต่นี่อาจารย์ทับศัพท์ไปตาม บทความที่ว่ามานี้ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะดังนั้น ทฤษฎีนี้ก็คือว่าเป็น October Theory เป็นแนวคิดที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ซึ่งมีการพูดถึงแล้วก็อ้างถึงช่วงเวลาของการผ่านเปลี่ยนฤดูกาลและการเข้าสู่ไตรมาสที่สี่ ชาวเน็ตก็มีการมาแชร์แนวความคิดนี้นะคะว่าถ้าหากย้อนไปในเดือนตุลาคมของทุกๆปีที่ผ่านมานั้นก็มีส่วนหนึ่งก็บอกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงมากมายทีนี้นักจิตวิทยาก็มองว่า ทฤษฎี October Theory นี้อาจจะมีส่วนในการสร้างความรู้สึกอะไรใหม่ๆเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าในธรรมชาติเนี่ยถ้าพวกเราเป็นคนที่อยู่ในซีกโลกทางภาคเหนือใช่ไหมคะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมนั้นน่ะจะเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงจากฤดูกาลทำให้ เราจะเห็นสภาวะเป็นลักษณะฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองเห็นไหมคะถ้าเกิดใครเรียนโหราศาสตร์เวลาที่มีเรื่องราวอะไรต่างๆที่สัมพันธ์รอบตัวเราเราสามารถนำหลักการพวกนี้ โดยเฉพาะคนที่เรียนโหราศาสตร์สากลคนที่เรียนโหราศาสตร์อยู่เลยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโหราศาสตร์ที่พวกเราเรียนนั้นเป็นโหราศาสตร์ระบบที่อ้างอิงกับฤดูกาลเรียกว่า tropical zodiac เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นสิ่งที่อาจจะมองว่ามีความเชื่อมโยงกันทีนี้ ท่านผู้ใช้ Account เนี่ยก็เสนอเธอเสนอความคิดเห็นว่า ลักษณะที่เธอคิดมาเรื่อง October Theory นี้นะคะเป็นทฤษฎีแห่งการเปลี่ยนแปลงในเดือนตุลาคมนั่นเองเพราะมีการเชื่อว่านะคะในช่วงเวลาของเดือนดังกล่าวเนี่ย ชะตาชีวิตของคนเราหรือคนเราเนี่ยมีการรีเซ็ตชีวิต ใหม่ในหลายๆด้านเพื่อจะเตรียมตัวเข้าสู่ส่วนที่จะเป็นช่วงไตรมาสที่สี่และก็จะสู่ความเปลี่ยนแปลงในช่วงของปลายปีดังนั้นเมื่อตอนนี้เดือนตุลาคมใช่ไหมคะก็อีกอีกแค่สองเดือนที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ปลายปีแล้วก็เข้าสู่ปีหน้าซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ดังนั้นในช่วงเวลาเดือนตุลาคมเราก็จะมีการทบทวนมีการวางแผนมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรที่มันไม่ดีเราก็สามารถเปลี่ยนเพื่อจะให้เตรียมตัวอีกสองเดือนเพื่อสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในช่วงปีใหม่นั่นเองจนบางคนนะคะก็อาจจะ ใช้คำชาว TikTok ก็บอกว่าเดือนนี้หรือทฤษฎีนี้อาจจะเรียกว่าเป็น mini January ก็ได้นะคะ ทีนี้ฟังดูแล้วอาจจะ เกี่ยวข้องกับใครที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มา ก็อาจจะบอกว่าเออน่าจะเป็นอย่างนั้นมีความเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเรามาฟังในแง่ นักจิตวิทยาดูกันบ้างนะคะ นักจิตวิทยาพูดบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คุณบรีอันนาบาลูโอโลนะคะ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาคลินิก On Par Theory ในนิวยอร์กได้ออกมาตั้งข้อสังเกตกับประเด็นนี้บอกว่าบางที October Theory นี้อาจจะเป็นแค่ความรู้สึก ที่เกิดความรู้สึกร่วมกับสิ่งแวดล้อมเห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่อาจารย์โยงบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับฤดูใบไม้ผลิที่เราเห็น ใบไม้หรือต้นไม้มีความเปลี่ยนแปลงจากฤดูกาลต่างๆที่ค่อยๆผ่านมาจนสู่ฤดูกาลที่มีการใบไม้ร่วงในเดือนตุลาคมนั่นเองเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันก็สู่ความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สู่สภาวะที่เราเห็นว่าใบไม้ร่วงนั่นเอง ทีนี้ อาจจะมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงหรือการผลัดใบของพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ย อาจจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อสู่การเริ่มต้นใหม่จึงทำให้บรรยากาศของ October Theory นี้ในสายตาของชาวต่างชาติอาจจะดูว่าสมเหตุสมผลทีนี้จากจุดนี้อาจารย์บอกแล้วไงคะว่า ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นประเทศที่อยู่ใน เขตเส้นทางซีกโลกเหนือดังนั้นทางเขตซีกโลกใต้ก็จะมีประเทศออสเตรเลียเพียงประเทศเดียวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นฤดูกาลมันก็กลับกันทีนี้คนหมู่มากอยู่ทางเขตทางประเทศทางฝั่งซีกโลกเหนือก็ย่อมเห็นความเปลี่ยนแปลงของฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการออกทฤษฎีอะไรมามันก็ย่อมส่งผลต่อจำนวนคนหมู่มากนั่นเองนะคะ ดังนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของฤดูกาลเท่านั้นนะคะแต่เรื่องของสภาพแวดล้อมทางสังคมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเฝ้าสังเกตด้วยจุดหนึ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกลูกศิษย์เลยนะคะว่าการที่เราอยากจะเป็นนักโหราศาสตร์ที่เก่งเราจะต้องฝึกสังเกตเพราะว่ากระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเริ่มต้น จากการเฝ้าสังเกตแล้วก็ติดตามแล้วก็นำมาสู่การตั้งเป็นหัวข้อทฤษฎีแล้วก็มีการทดลองเก็บตัวอย่างแล้วก็วิจารณ์ผลการทดลองแล้วก็สรุปผลการทดลองนั่นคือวิทยาศาสตร์แต่ในเมื่อโหราศาสตร์เราสามารถนำพฤติกรรมของการเฝ้าสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวมาใช้เพื่อให้เราสามารถเข้าใจ พื้นฐานต่างๆที่โยงไปสู่ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์อย่างนี้เราก็จะได้เปรียบในการที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะมาเชื่อมโยงกับหลักและทฤษฎีทางด้านโหราศาสตร์เพราะอย่าลืมนะคะว่าในโหราศาสตร์สากลกับโหราศาสตร์ยูเรเนียนนั้นล้วนแล้วแต่ใช้ปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์และความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆนั่นเองทีนี้อะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยทั่วไปเช่น อาจจะมีการเด็กๆมีการเปิดภาคเรียนแล้วหรือมีการเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหรือบริษัทหลายบริษัทอาจจะใช้จังหวะเดือนตุลาคมนี่แหละในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าจัดโครงสร้างองค์กรใหม่ๆเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น การรวมตัวกันของความเปลี่ยนแปลงของทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งจังหวะทางสังคมก็เลยเกิดให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของบุคคล ดังนั้นบาลีโอโลนักจิตวิทยาท่านนี้ก็เลยกล่าวเป็นข้อความโดยสรุปในให้เราเข้าใจสั้นๆก็คือว่าการที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อละทิ้งสิ่งเก่าๆนะคะ เราได้ปลูกฝังแง่มุมใหม่ๆของตัวเองเช่นเดียวกับต้นไม้ที่ผลัดใบหรือว่าร่วงเพื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นั่นเอง ทีนี้ อาจารย์ก็จะบอกว่าหากเราเนี่ยมีการสำรวจตัวเองนะคะว่าเมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วเนี่ยใน กระบวนการหรือชะตาชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้างซึ่งปกติแล้วเนี่ยหากเรามีการทบทวนนะคะเราจะเห็นได้ว่ามันก็เหลือแค่อีกประมาณสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันใช่ไหมคะเพื่อเข้าสู่ เรื่องราวใหม่ๆที่เราจะแชร์ ความคิดหรือหลักคิดเรื่อง October Theory ตรงนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่ๆที่นำไปสู่เป้าหมายในช่วงปีใหม่นักจิตวิทยาอย่างบาลีโอโลก็ให้ความเห็นแบบนั้นนะคะทีนี้เรามาอ้างถึงงานวิจัยที่อาจารย์พยายามพูดถึงเลยว่าการที่เราทำอะไรซ้ำๆเนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้งเราจะชินเป็นนิสัยถ้าเราทำเรื่องที่ดีเราก็ได้ปลูกฝังนิสัยที่มันดีแต่ถ้าเราทำเรื่องที่ไม่ค่อยดีมันก็จะติดเป็นนิสัยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกๆการกระทำความคิดมันย่อมส่งต่อลักษณะนิสัยของเราดังนั้นงานวิจัยก็เลยมีการระบุว่าเฉลี่ยแล้วนะคะหกสิบหกวัน มันจะเป็นการฝึกหัดเพื่อเราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่ๆให้เป็นนิสัยใหม่โดยอัตโนมัตินั่นเองดังนั้นจุดที่เราเริ่มต้นในเดือนตุลาคมก็ถือว่าเรามีเวลาประมาณเก้าสิบวันนะคะก่อนที่เราจะถึงช่วงปีใหม่ สำหรับท่านที่เข้ามาเป็นเอ่อ TikTok Wish House Astro นะคะขอบคุณที่เข้ามาจอยนะคะแล้วก็ฝาก follow ช่อง TikTok ของเรา Witch House Astro นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการผู้ติดตามเพื่อให้ทาง ช่องของเราได้ปักตะกร้านะคะ ดังนั้น การที่เราเปลี่ยนแปลงหรือการสร้างนิสัยอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเรามีอะไรใหม่ๆมีอะไรที่ดีแล้วเราก็สามารถติดตามผล ความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นผลของการติดตามนึกออกใช่ไหมคะทีนี้ อาจารย์จะกล่าวสรุปให้ฟังว่าแล้วทำไมเดือนตุลาคมจึงเป็นเดือนที่พิเศษจึงเป็นจุดส่วนที่เป็นประกายให้ ท่านผู้ใช้ Account ที่อาจารย์กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ แอสไซ คุณเคลลี่ไซต์ที่ใช้ Account TikTok นั่นเองก็อันแรกก็คือเดือนตุลาเนี่ยถือว่าเป็นเดือนพิเศษ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลในหลายหลายประเทศ ในเดือนตุลาเนี่ยก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงมาเยือนอากาศก็เย็นลงมีบางประเทศก็มีใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ในธรรมชาติเห็นไหมคะจะเห็นได้ว่ามนุษย์เราเนี่ยอ้างอิงกับธรรมชาติเสมอแล้วคนที่จะเรียนโหราศาสตร์เก่งๆนะคะต้องเข้าใจธรรมชาติเยอะๆต้องเข้าใจสิ่งรอบตัวเยอะๆเพื่อหลักและทฤษฎีทางธรรมชาติส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เอามาใช้ในวิชาโหราศาสตร์ อันที่สองค่ะเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการทบทวนตัวเองก่อนจะสู่สิ้นปีผู้คนก็มักจะทบทวนสิ่งต่างๆว่าที่ผ่านมาสิบเดือนแล้วเกิดอะไรขึ้นในชะตาชีวิตเราบ้างเราจะวางแผนให้ชีวิตเราดีขึ้นอีก สองสาม เดือนหน้านี้อย่างไรเพื่อเข้าสู่ปีหน้าที่ดีเห็นไหมคะแล้วก็อันที่สามแรงบันดาลใจจากเทศกาลต่างๆเช่นช่วงนี้ถ้าเกิดใครไปห้างสรรพสินค้าเราก็จะเห็นเขาเริ่มตกแต่งเทศกาลฮาโลวีนเห็นไหมคะทั้งๆที่ฮาโลวีนนั้นอยู่ในช่วงปลายเดือนแต่เขาก็ตกแต่งทำให้บรรยากาศมันสร้างสีสันดังนั้นก็ยังมีวันอื่นๆอีกที่เป็นธรรมเนียมของทางฝั่งตะวันตกนะคะเช่นวันขอบคุณพระเจ้าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนเรานึกถึงสิ่งใหม่ๆนึกถึงอะไรที่มันดีๆที่ได้รับมาในชีวิตนั่นเองทีนี้ทำไมทฤษฎีนี้ถึงเป็นจุดสนใจเมื่อช่วงตุลาต้นๆตุลาที่ผ่านมานะคะแต่ว่าตอนนั้นอาจารย์ยังติดภารกิจไม่ได้มาไลฟ์ก็เลยมาเล่าให้ฟังในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านบทความอะไรก็แล้วแต่นะคะในฐานะที่เราเป็นนักโหราศาสตร์เราต้องพิจารณาด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ มันมีความเป็นไปได้ในส่วนที่เกี่ยวข้องอะไรกับโหราศาสตร์ไหมเราจะเอาเรื่องราวหรือแนวคิดดีๆของผู้คนบนโลกโซเชียลเนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรกับทางโหราศาสตร์เพราะจริงๆแล้วอาจารย์จะบอกเลยว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทุกวันหลักโหราศาสตร์สามารถทำให้เราติดตามได้ตั้งแต่ ในระดับวันก็คือดวงอาทิตย์เห็นไหมคะระดับชั่วโมงก็คือจันทร์ ระดับนาทีก็คือลัคนาเมริเดียนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าแล้วแต่ใครจะใช้หน่วยไหนบางคนอาจจะบอกว่าฉันอยากเปลี่ยนแปลงทุกวันบางคนก็อาจจะบอกว่าเดือนนี้ฉันจะต้องการทำนู่นทำนี่เพื่อให้ประสบความสำเร็จบางคนก็อาจจะใช้ว่าปีนี้ฉันจะมีเงินเก็บเท่าไหร่เท่าไหร่คือมันแล้วแต่สเกลที่ทุกคนจะตั้งเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เสมอเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะคะเพียงแต่ว่า เรามักจะมองแต่ความเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเปลี่ยนแปลงใจเราได้ทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจารย์สนใจว่าเอ๊ะเขามีแนวความคิดยังไงกับทฤษฎี October Theory ตรงนี้ทีนี้มามาดูกันว่าทำไมทฤษฎีนี้ถึงเป็นได้รับความนิยมอันแรก มันเป็นการเชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยานั่นเองเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฤดูกาลเนี่ยมันเข้าสู่ช่วงปลายปีมันจะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้คนทำให้เกิดแรงกระตุ้นต่อความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะถ้าเกิดใครที่ เห็นลักษณะแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีทึมๆใส่เสื้อผ้ากันหนาวแล้วก็เลือกโทนสีดำขาวน้ำตาลอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคะจริงๆแล้วทุกๆวงการนั้นน่ะล้วนแล้วแต่ ทำแนวคิดล้อไปกับความเป็นไปของธรรมชาตินั่นเองเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเรียนรู้ย่อมมีความสัมพันธ์กันกับทุกๆเรื่องเพราะว่าโหราศาสตร์นั้นเกี่ยวข้องกับ มวลชนเกี่ยวข้องกับชะตาชีวิตของคน อันที่สองค่ะ ทฤษฎีนี้ที่ได้รับความสนใจก็คือมันสร้างแรงบันดาลใจทฤษฎีนี้เหมือนแรงผลักดันให้คน กล้าที่จะก้าวข้ามออกจากคอมฟอร์ตโซนเพื่อจะทำอะไรใหม่ๆเห็นไหมคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะจริงๆแล้วไม่ว่าใครก็ตามจะคิดอะไรเรามองว่าความคิดเขาดีไหมต่อสิ่งที่เราได้รับมาในเมื่อมันดีเราลอง apply เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะและอันที่สามค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องของการสร้างกระแสในโซเชียลมีเดีย การแชร์ประสบการณ์แนวความคิดใหม่ๆเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าจึงไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้รับการพูดกล่าวขานในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้แพลตฟอร์ม TikTok คนกำลังเริ่มใช้เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันนะคะกล่าวโดยสรุปในมุมของอาจารย์ก็คือมองว่าทฤษฎีเดือนตุลาคมเนี่ยจึงเป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางด้านสังคมที่ทำให้เกิดจากการสังเกต แล้วก็การแบ่งปันประสบการณ์ของผู้ใช้ Account นี้นะคะ แม้จะไม่มีหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ยืนยัน แต่ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจที่เราสามารถนำมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง นี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะถือว่าเป็นสาระเมื่อท่านที่ศึกษาโหราศาสตร์นะคะ ได้เจอบทความดีๆ เจออะไรดี ลองพิจารณาสิคะว่าเราสามารถเอาสิ่งนี้มาใช้ประโยชน์กับวิชาโหราศาสตร์ของเราได้อย่างไร เห็นไหมคะ ถ้าอาจารย์จะมองถึงความสัมพันธ์ในเรื่องกับวิชาโหราศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเรียนโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ยูเรเนียน อย่างที่บอก จุดที่เปลี่ยนแปลงหรือจุดอ้างอิงฤดูกาล เพราะฉะนั้นฤดูกาลตอนนี้เป็นฤดูกาลใบไม้ร่วง เตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงเหมายัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เดือนตุลาคมจึงเป็นช่วง จริงๆตั้งแต่ ช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วที่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลในทางโหราศาสตร์ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรารู้จักการดำเนินชีวิตให้เหมาะสมไปกับสิ่งที่เราเรียนรู้โหราศาสตร์นะคะ เราจะรู้ว่าในแต่ละวันเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง อะไรที่เราควรจะต้องรอได้ในเมื่อจังหวะชีวิตเราไม่เอื้ออำนวย อะไรเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวเพื่อพัฒนาตัวเองให้สู่ความเปลี่ยนแปลงในจังหวะชะตาชีวิตที่ดีที่มาถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ October Theory ถือว่ามีเป็นแนวคิดที่ดีที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะคะ ได้นำความคิดของท่านผู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงมองหาความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การจัดบ้าน การมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้คนรอบข้างนะคะ การหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง การพัฒนาเรียนรู้ เสมอกับสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งตัวอาจารย์เองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราอะเรียนโหราศาสตร์แล้วเราจะไม่ทำอะไรก้าวไปสู่เรื่องใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ สินทรัพย์ดิจิทัล เงินดิจิทัล หรือแม้แต่ เอ ไอ ที่เข้ามามีส่วนมีบทบาทกับการดำเนินชีวิตของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นนักโหราศาสตร์พึงศึกษาสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์ ปรากฏการณ์ทางด้านสังคม เห็นไหมคะ แม้แต่การไลฟ์ของคุณเจนนี่ เจนนี่เอฟเฟกต์ ส่งผลต่อภาพรวมของการไลฟ์บนช่องทางแพลตฟอร์มใหม่ๆ ซึ่งเรื่องพวกนี้นะคะ แม้ว่าองค์ความรู้โหราศาสตร์จะมีมายาวนานกว่า ห้าพัน ปี แต่หลักคิด และทฤษฎีทางด้านโหราศาสตร์ เปิดกว้างให้เรานำความรู้โหราศาสตร์เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวต่างๆบนโลก โดยเฉพาะวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนนั้น เป็นวิชาที่มีสูตรพระเคราะห์สนธิ มีคัมภีร์สูตรเรือนชะตาที่จะทำให้เราวิเคราะห์นำองค์ความรู้โหราศาสตร์ มาวิเคราะห์ในบริบทความเปลี่ยนแปลงของเรื่องราวต่างๆที่เกิดบนโลก นั่นก็คือมาจากที่มาความหมาย as above so below as within so without เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์อย่างเข้าใจอย่างถ่องแท้ คุณสามารถเชื่อมโยงผสมผสานการพยากรณ์ องค์ความรู้โหราศาสตร์และหลักพื้นฐานโหราศาสตร์ต่างๆ เพื่อนำไปสู่การพยากรณ์อย่างแม่นยำนะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็ฝากไว้พรุ่งนี้อาจารย์จะไลฟ์ในเรื่องหัวข้อของโหราศาสตร์ยูเรเนียน เทคนิคการใช้ศูนย์รังสีเพื่อการพยากรณ์ในดวงชะตาโหราศาสตร์ยูเรเนียนอย่างแม่นยำ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะ ติดตามการไลฟ์ทางช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด แล้วก็ TikTok Witch House Astro สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ และอาจารย์ก็ฝากนะคะสำหรับท่านใดที่อยากทายดวงชะตาแม่นๆนะคะ อาจารย์ก็ทำซีรีส์จับจุดทายดวง จะปูพื้นฐานเพื่อให้ท่านรู้ว่า ทฤษฎีทางด้านโหราศาสตร์เหล่านี้เราจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงเพื่อให้เราพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างแม่นยำ เพราะฉะนั้นก็ติดตามในแต่ละคลิปนะคะ แล้วก็พยายามอย่าข้าม ทั้งหมดอาจารย์ ใช้ประสบการณ์จริง ใช้ความรู้จากหลักการและทฤษฎีต่างๆ ที่ได้สะสมความรู้มากว่า ยี่สิบ ปี ใช้ประสบการณ์จากครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดความรู้ให้ เพราะฉะนั้นการที่ท่านสละเวลาเพื่อจะติดตามคลิป เพื่อให้ท่านเรียนรู้ท่านจะสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ประโยชน์ได้อาจารย์ฝากแชร์ ฝากเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ แล้วก็ทางเพจก็จะมีเพจสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยก็คือ Classical and Uranian Astrology Thailand นะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเรียนโหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ลงทะเบียนผ่าน inbox ไว้เมื่อครบจำนวนทางทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปนะคะ ถ้าเกิดท่านพร้อมเมื่อไหร่ ตอนที่เราติดต่อไปก็มาเรียน ถ้าท่านยังไม่พร้อม ท่านก็หาโอกาสจังหวะมาเรียนในจังหวะที่ทางสถาบันเราเปิดสอนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเพจสำนักพิมพ์บ้านแม่มด เพจโหราศาสตร์ภาคคำนวณ เพจคัมภีร์สุริยญาตตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม เพจห้องเรียนคัมภีร์สุริยญาตตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมนะคะ แล้วก็อาจารย์ฝากผลงานใหม่ของอาจารย์ไว้อีกอันหนึ่งก็คือ อาจารย์ได้รับเกียรติพยากรณ์ในศาสตร์แห่งโหรประจำปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วที่บูธมติชนนะคะ เจ ศูนย์ สอง ใครที่มีโอกาสไปงานสัปดาห์หนังสือนะคะ ฝากเข้าไปอุดหนุน เพราะว่าในส่วนนั้นก็ยังมีทีมโหราจารย์ท่านอื่นๆ การที่สำนักพิมพ์มติชนนะคะ มีหนังสือศาสตร์แห่งโหรเอากลับมาตีพิมพ์ เอากลับมาทำใหม่ในในยังคงดำเนิน การจัดพิมพ์ศาสตร์แห่งโหรไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ท่านเป็นผู้สนับสนุนความรู้วิชาโหราศาสตร์ในแขนงต่างๆนะคะ เพื่อให้วงการโหราศาสตร์ของเราเติบโตไปทั้งความรู้แล้วก็ผลิตบุคลากรในด้านโหราศาสตร์ออกมาประดับวงการนะคะ ก็ฝากไปติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนศาสตร์แห่งโหรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจำอาจารย์ไว้เสมอนะคะว่า คือคิดอะไรก็ตามมันจะไม่เกิดประโยชน์ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ลงมือทำ ดังนั้นไม่ว่าจะมีทฤษฎีมากมาย Observer Theory ไม่มีประโยชน์ถ้าคุณไม่ลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากเก่งโหราศาสตร์ อาจารย์ก็จะ มี Special Live นะคะ ว่าในเรื่องของปักหมุดเก่งโหราศาสตร์ หนทางสู่ดวงดาวที่จะทำให้คุณไม่หลงทางนะคะ เพราะกว่าที่อาจารย์จะมาถึงวันนี้ได้ ยี่สิบ ปี อาจารย์หลงทาง อาจารย์เสียเวลา อาจารย์ทำผิดพลาดเกี่ยวกับการเรียนรู้มาหลายอย่าง แต่ด้วยความที่เราเจอครูบาอาจารย์ดี เรามีความอดทน ลงมือทำ วันนี้ทำให้เรามีวันนี้ และประสบความสำเร็จในระดับที่อาจารย์สามารถเอาความรู้เหล่านี้นะคะ มา เกื้อกูลช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ มีคนเขียนมานะคะ คุณ เซียน ซี เอ็ม ซี ใช่ไหมคะ สี่ห้าหก อาจารย์คะ เอ่อ ห้าอุด ห้าอุดใช่ไหมคะ ห้าก็คือพฤหัสอุด จรมาทับอุดเดิม หนูเหมือนจะมีเรื่องร้ายๆเหนื่อยจังเลยค่ะ อาจารย์จะพูดอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดดาวห้าหรือดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นอุดเนี่ย คือเวลาเวลาพิจารณาดวงนะคะ ให้พิจารณาไปตามความหมายของดาว เช่น ดาวพฤหัสเป็นอุด คุณย่อมจะได้ประโยชน์อะไรอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีตามความหมายของดาวพฤหัสที่เป็นอุด แต่เรื่องที่มันร้ายมันอาจจะไปมองอื่นในเรื่องของดาวเสาร์ ดาวมฤตยูแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะฝากหลักคิดในการทายก็คือว่า เรื่องดีทายเรื่องดี เรื่องร้ายทายเรื่องร้าย เวลาทายทายทั้งดวงนะคะ ทายทั้งองค์รวม องค์รวมที่พูดนี่ก็คือดาว ราศีเรือนชะตา แล้วก็มุม และดาวตำแหน่งพิเศษยังมีอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นในเมื่อดาวพฤหัส ทับในลักษณะที่เป็นอุดทับพฤหัส สิ่งที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงของคุณก็คือหนึ่ง สิ่งที่อาจารย์เจอกับตัวมาเองเลยในช่วงดาวพฤหัสทับดาวพฤหัสนะคะพฤหัสของอาจารย์เป็นเกษตร ดังนั้นเกษตรของอาจารย์แปลว่าความยั่งยืนจริงๆแล้วเวลาที่อาจารย์ทำอะไรอาจารย์หวังผลทุกอย่างสู่ความยั่งยืนแม้วันนี้เราจะไม่เห็นผลที่แน่ชัดจากดาวพฤหัสและอย่างหนึ่งดาวพฤหัสของอาจารย์โคจรพักดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ทำไปหวังประโยชน์ในทางยั่งยืนและไม่ทำอะไรที่แบบทำไม่จริงจังนะคะเพราะฉะนั้นผลของดาวพักและดาวพฤหัสเป็นเกษตรจึงส่งผลอย่างนี้สำหรับท่านที่ถามมาดาวพฤหัสเป็นอุดเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับเกียรติยศศักดิ์ศรีเรื่องของดาวพฤหัสที่จะมีโชคลาภมีคนเกื้อกูลมีคนสนับสนุนมีโชคลาภก้อนใหญ่มีชีวิตที่สะดวกสบายดังนั้นจุดที่ดาวพฤหัสทับพฤหัสคุณจะเกิดความเปลี่ยนแปลงแต่เนื่องจากคุณอาจจะมองว่ารู้สึกเหนื่อยแต่อย่าลืมนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะนำไปสู่เรื่องที่ดีเรื่องที่เกิด สิ่งดีๆในชีวิตนะคะนี่อาจารย์ทายไว้ถึงตรงนี้และถ้าเกิดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะเขียนคอมเมนต์มาคุยกับอาจารย์และในช่วงที่อาจารย์ไลฟ์อาจารย์ก็จะตอบปัญหาให้นะคะดังนั้นฝากติดตามชีวิตของตัวเองไว้นะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นที่จะได้ประสบการณ์จริงๆไม่ใช่เพียงทฤษฎีทางด้านโหราศาสตร์เท่านั้นเราเอาทฤษฎีเหล่านี้แหละมา ชี้ให้เห็นว่าเวลาที่เราทายดวงชะตาแล้วน่ะผลมันจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ฝากไว้นะคะ October Series เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะใครที่ขี้เกียจออกกำลังกายก็ไปออกกำลังกายซะใครที่ อยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จคุณก็ต้องตั้งเป้าหมายแล้วก็อย่าย่อท้อ หวังสิ่งใดคุณก็ได้สิ่งนั้นนะคะหวังเงินได้เงินหวังงานได้งานหวังความสำเร็จคุณต้องลงมือทำนะคะก็ฝากติดตามสำหรับพรุ่งนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นคอโหราศาสตร์ยูเรเนียนหรือโหราศาสตร์อื่นๆก็ได้ค่ะเข้ามาฟังว่าหลักการสูตรรังสีของยูเรเนียนที่เขาว่าแม่นๆน่ะมันมีเทคนิคในการใช้อย่างไรนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะไลฟ์ทางช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดแล้วก็ TikTok Wish House Astro นะคะขอบคุณทุกท่านที่จอยแล้วก็ขอบคุณนะคะคุณ เซมซี สี่ห้าหก แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเช้าวันเสาร์วันนี้นะคะ